1 มีอยู่ 11 คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ 6 ส่วนฟูแล่มเล่นไป 6 เกมเท่ากันครับ ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ครบทุกอารมณ์นะครับ มี 8 คะแนนอยู่อันดับที่ 11 นะสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์บอลวันพฤหัสที่ 2 ตุลาคมเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์บอลคู่ที่ 1 นะครับโรม่าพบกับลิวทางเราจัดให้ไปกับเจ้าถิ่นหมาป่าโรม่าครับจบออกมาที่ความพ่ายแพ้ของโรม่าคาบ้านไปนะครับ0-1 จบออกมาแบบนี้โรม่าไม่มาตามนัดครับคู่นี้พลาดไปครับสรุปผลทีเด็ด วิเคราะห์บอลคู่ที่ 2 ครับเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมครับพบกับแอสตันวิลล่าทางเรากั้นใจไปกับแอสตันวิลล่าผู้มาเยือนจบออกมาที่ชัยชนะของแอสตันวิลล่าครับชนะไปได้แบบสบายๆนะครับ0-2 ครับออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปนะครับตามระเบียบนะครับขอขอบคุณแอสตันวิลล่าในคู่นี้ด้วยครับสรุปผลวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 นะครับ FC ปอร์โต้พบกับเซเวนาเชเวดานะครับทางเราให้ร่วมทางไปกับเจ้าบ้าน FC ปอร์โต้นะครับจบออกมาที่ชัยชนะของ FC ปอร์โต้ครับชนะไปได้แบบฉิวเฉียด2-1 นะครับจบออกมาแบบนี้ก็โดนหันไป 50% ครับ FC ปอร์โต้ชนะได้แต่ไม่ข้ามโจทย์ที่กั้นมาให้นะครับพลาดไป 50% ครับสรุปผลวิเคราะห์บอลในคู่ที่ 4 ครับโอลิมปิกลียงพบกับเรดบูลซาบวกทางเราให้ฝากความหวังไว้กับโอลิมปิกลียงที่ได้เล่นในบ้านของตัวเองในเกมนี้นะครับจบออกมาที่ชัยชนะของโอลิมปิกลียงครับชนะไปได้แบบชิวๆตามเป้าหมาย2-0 ครับจบออกมาแบบนี้ก็ได้เฮกันไปครับสำหรับคู่นี้ยินดีด้วยสำหรับใครที่ตามเรามานะครับ ขอบคุณลียงในคู่นี้ด้วยนะฮะค่ำคืนแห่งยูโรปาลีกนะครับเพื่อนๆผลงานผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เม้นมาเล่ามาเมาส์มามอย กันบ้างนะครับในคอมเมนต์นะฮะยินดีรับฟังเสมอครับวันนี้ยังพอมีให้ลุยให้สู้กันอยู่หลายคู่ครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ สวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลที่น่ารักทุกท่านนะครับมาพบกับเราเบียร์ไกเซอร์ทีเด็ดวิเคราะห์บอลนำฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากสายลุ้นสายลุยกันเป็นประจำกันอีกเช่นเคยในทุกๆวันนะครับก่อนรับชมรับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางช่องเรารบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดวิเคราะห์บอลอัปเดตสดใหม่ในทุกๆวันจากช่องเรานะครับและหากท่านใดมองหาช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวครบจบทุกลีกพร้อมทีเด็ดบอลเต็งการันตีความแม่นยำสูงจากพี่ๆในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยเขาคอย support ทุกท่านตลอดเส้นทางการเชียร์ในทุกค่ำคืนครับสนใจร่วมทางเฮงไปกับเราแค่เพียง add ไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ครับแล้วพบกันในกลุ่มนะครับทุกคนทีเด็ดวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคมคัดจัดมาให้เน้นๆมีดังนี้นะครับทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่1ฮอฟเฟนไฮม์พบกับ FC โคโลน 01:30 น.ทีเด็ดวิเคราะห์บอลคู่ที่2เฮลัสเวโรนาพบกับซัสซูโอโล 01:45 ทีเด็ดวิเคราะห์บอลคู่ที่3ปารีส FC พบกับลอริยอง ตี 15 ทีเด็ดวิเคราะห์บอลคู่ที่ 4 บอลหมัดพบกับฟูแล่มตี 2ทีเด็ดบอลประจำวันศุกร์คัดมา 4 คู่ 4 ลีกให้ชมกันได้สนุกกันในวันนี้นะครับพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับวิเคราะห์บอลเด็ดในคู่ที่1นะครับเริ่มที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับคู่ระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ FC โคโลนฮอฟเฟนไฮม์ครับเจ้าถิ่นลงเล่นไป5เกมครับชนะ2เสมอ1แพ้2มี7คะแนนได้9เสียไป11ประตูนะครับอยู่อันดับที่10ส่วนผู้มาเยือนอย่าง FC โคโลนลงเล่นไป5เกมเท่ากันชนะ2เสมอ1แพ้2มี7คะแนนได้10เสียไป9ประตูอยู่อันดับที่7ครับ Head to Head 5เกมหลังสุดฮอฟเฟนไฮม์ชนะได้2ครั้ง FC โคโลนชนะได้1หนและผลเสมอกันอีก2เกมครับ ทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้เจ้านายกั้นโจทย์ไปที่เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนพอสมควรครับที่ครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง 0.5/1 ครับออกมาแบบนี้ก็ไม่ค่อยเห็นด้วยมากนักเพราะจะว่าไปแล้วทั้ง2ทีมมีหลายอย่างคล้ายๆกันครับผลงานก็ไม่ได้หนีกันมากมายเอาแน่เอานอนไม่ได้กันทั้งคู่นะครับ3วันดี4วันป่วยฟอร์มไม่นิ่งกันทั้ง2ฝ่ายครับซ้ำร้ายครับโจทย์กั้นมาให้ฮอฟเฟนไฮม์เจ้าบ้านดีกว่า FC โคโลนในเกมนี้ดูไม่สมเหตุสมผลกันเลยนะฮะแม้ว่าโคโลนเองจะแพ้มา2เกมติดก็ตามแต่ฮอฟเฟนไฮม์เองเล่นในบ้าน2เกมก็ยังไม่ชนะใครนะครับเก็บไม่ได้สักคะแนนเดียวนะครับกดคู่แข่งได้แค่2ประตูครับและเสียไปมากมายถึง7ตุงจาก2เกมในบ้านซีซั่นนี้ครับคู่นี้จึงต้องขึ้นรถเข้าสวนรองไปกับผู้มาเยือนอย่าง FC โคโลนจะสู้ได้อย่างสูสีไม่แพ้กลับออกมาในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่2เป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับคู่ระหว่างเฮลัสเวโรนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของซัสซูโอโลครับเวโรนาเจ้าบ้านครับในเกมนี้ ลงเล่นไปแล้ว5เกมครับเสมอ3แพ้2ครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับได้2เสียไป8ประตูนะครับมีอยู่แค่3คะแนนอยู่อันดับที่17ส่วนซัสซูโอโลเล่นไปแล้ว5เกมชนะ2แพ้3ได้7เสียไป8ประตูนะครับมีอยู่6คะแนนอยู่อันดับที่13ณปัจจุบันนี้ครับ Head to Head 5เกมพบกันล่าสุดเวโรนาชนะไปได้3ครั้งซัสซูโอโลชนะได้2หนไล่ผลเสมอกันสลับคู่นี้ครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้ครับเจ้าภาพจัดงานกั้นโจทย์มาแบบสมานฉันท์ให้กับทั้งคู่เก่งเท่ากันนะครับในช่องเสมอกันออกมาแบบนี้ก็เหมาะสมกันดีสำหรับทั้งสองฝ่ายครับเพราะฟอร์มก็ไม่ได้ดีไปมากกว่ากันมากมายนักนะครับแม้ว่าเฮลัสเวโรนาซีซั่นนี้จะยังไม่ชนะใครก็จริงครับแต่ถ้าอิงเฉพาะในเกมในบ้านเวโรนาก็ยังไม่แพ้ให้ใครเช่นกันครับในขณะที่ซัสซูโอโลออกนอกบ้าน2เกมแพ้รวดครับเก็บไม่ได้สักคะแนนเดียวฮะคู่นี้จึงต้องขอเลือกอยู่ไปกับเจ้าบ้านเวโรนาอุ่นใจกว่าครับเพราะอย่างน้อยๆ ก็ยังมีเสียงของกองเชียร์หนุนหลังได้ไม่น่าแพ้คาบ้านในเกมนี้ครับมีลุ้นถึงชนะด้วยซ้ำไปนะครับจัดไปใส่เฮลัสเวโรนาครับคู่นี้ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่3ครับเป็นทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสครับคู่ระหว่าง FC ปารีสนะครับหรือปารีส FC นั่นเองนะฮะพบกับลอริยองครับโดยทั้งคู่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้นะครับปารีส FC เจ้าถิ่นลงเล่นไปแล้ว6เกมชนะ2เสมอ1แพ้3ได้10เสียไป13ประตูนะครับอยู่อันดับที่11มี7คะแนนนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างลอริยองเล่นไป6เกมเท่ากันครับชนะ2เสมอ1แพ้3ครับได้9เสียไป14ประตูอยู่อันดับที่13ครับมี7คะแนนเท่ากันนะครับ Head to Head พบกัน5เกมล่าสุดปารีส FC ชนะได้1ครั้งลอริยองชนะไป3หนและผลเสมอกันอีก1เกมครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้ เจ้าคุณพี่ชี้ชัดจัดแจงกั้นโจทย์ไปที่เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนอยู่นิดหน่อยที่ครึ่งท่อนช่อง 0.5 ครับ ออกมาแบบนี้ครับก็ต้องบอกว่าตรงใจใช่เลยครับเพราะซีซั่นที่ผ่านมาก็บ้านใครคนนั้นชนะนะครับหรือว่าบ้านใครบ้านมันนั่นเองครับในขณะที่ฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่ก็ลุ่มๆดอนๆพอๆกันครับไม่ได้หนีกันมากมายนะฮะคู่ขี้สูสีกันครับสำหรับฟอร์มการเล่นเกมนี้จึงต้องขอร่วมทางไปกับเจ้าบ้านปารีส FC ดูดีกว่าตรงที่ได้เฝ้ารังตัวเองในเกมนี้ในขณะที่ลอริยองออกนอกบ้านมักจะทำได้ไม่ดีนักฤดูกาลนี้ลอริยองยังชนะใครไม่ได้เลยนะครับ3เกมที่ออกไปเยือนเก็บได้เพียงแต้มเดียวเท่านั้นนะฮะจึงต้องตัดใจเลือกไปกับปารีส FC จะเบียดชนะลอริยองได้ในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลปิดท้ายคู่ที่4กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดอะเชอรี่บอลมัดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับบอลมาเจ้าทีมลงสนามไปแล้ว6เกมชนะ3เสมอ2แพ้1มีอยู่11คะแนนนะครับอยู่อันดับที่6ส่วนฟูแล่มเล่นไป6เกมเท่ากันครับชนะ2เสมอ2แพ้2ครบทุกอารมณ์นะครับมี8คะแนนอยู่อันดับที่11ณปัจจุบันนี้ครับ Head to Head พบกัน5ครั้งล่าสุดบอลมัดชนะไป3ครั้งฟูแล่มชนะได้1หนและผลเสมอกันอีก1เกมนะครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้จากคุณท่านกั้นโจทย์ไปที่เจ้าถิ่นดีกว่าผู้มาเยือนพอสมควรครับครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง 0.5/1 ครับออกมาแบบนี้ก็ยุติธรรมดีกับทั้งสองฝ่ายครับบอลมาดเล่นในบ้านตัวเอง3เกมยังไม่แพ้ให้ใครนะครับส่วนฟูแล่มเฉพาะเกมเยือนฤดูกาลนี้ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับ3เกมนอกบ้านเก็บได้เพียง1คะแนนซ้ำร้ายฟูแล่มเองก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับสนามแห่งนี้สักเท่าไหร่นะครับแพ้ทางสุดๆฮะทำให้เกมนี้เลือกได้ไม่ยากนะครับไร้ความลำบากใจขอฝากความหวังไว้กับทางด้านเดอะเชอรี่บอลมัดแข็งแกร่งสุดๆเมื่อเล่นในถิ่นตัวเองครับเห็นทีเกมนี้ฟูแล่มต้องกลับออกมาด้วยความพ่ายแพ้เป็นแน่แท้ครับจัดไปใส่บอลมัดครับคู่นี้ สรุปทบทวนทีเด็ดแนวทางวิเคราะห์บอลใครไปทางไหนกันบ้างนะครับทีเด็ดคู่ที่1ขึ้นรถเข้าสวนลองไปกับ FC โคโลนจะไม่แพ้ฮอฟเฟนไฮม์ในเกมนี้ครับ คู่ที่2ทีเด็ดในคู่ที่2จัดไปกับทางด้านเฮลัสเวโรนาซ่าในบ้านครับจะจัดการซัสซูโอโลได้ตามที่คาดเอาไว้นะครับ ทีเด็ดคู่ที่3คู่นี้บ้านใครคนนั้นชนะจึงขอร่วมทางไปกับเจ้าถิ่นปารีส FC จะเบียดชนะลอริยองได้ในเกมนี้นะครับทีเด็ดบอลคู่ที่4ปิดท้ายกับทางด้านบอลหมัดแข็งแกร่งสุดๆครับเมื่อเล่นในถิ่นตัวเองจะชนะฟูแล่มที่อ่อนแอเหลือเกินเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนครับคู่นี้บอลหมัดจะเก็บ3แต้มในถิ่นตัวเองครับ จบไปกับทีเด็ดวิเคราะห์บอลที่เราคัดมาให้เพื่อนๆด้วยความตั้งใจนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตจากทางเราในทุกๆวันครับ ก่อนจากกันขอฝากช่องทางชมลุ้นเชียร์ที่ปลอดภัยมั่นคง ที่เดียวมีให้ครบจบทุกลีก แถมมีทีเด็ดบอลเต็งบอลชุดมาแจก ให้แตกกันหวานเจี๊ยบกันเป็นประจำในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอย เขาคอยคัดจัดมาให้เป่าตุงกันทุกวันครับ สนใจร่วมทางไปกับเรา แค่เพียงแอดมาที่ @beerks นะครับ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะ หรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับ แล้วพบกันในกลุ่มครับ ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งจะพาเราฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างได้ ขอแค่ไม่ยอมแพ้ แค่นั้นก็พอครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย วันนี้ สวัสดีครับ